ขอเก่งซะด้วย โอ้โห เดินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Nutpinto ครับ วันนี้พี่นัทภูมิใจเสนอ เกม Mimic มันเป็นเกมสยองขวัญที่ว่าด้วยเรื่องของตัวตนที่สามารถลอกเลียนแบบมนุษย์อย่างเราได้ แล้วมันก็สวมรอยแทนที่มนุษย์อย่างเรา คนที่เรารู้จักคนรอบตัวของเราสักคนหนึ่งเขาอาจจะไม่ใช่คนเดิมแล้วก็ได้ แต่อาจจะเป็นปีศาจ mimic ที่แฝงตัวมาใช้ชีวิตแทน เกมนี้จะน่ากลัวแค่ไหน จะสยองขวัญ สั่นประสาท หลอกหลอน ขนลุกแค่ไหน เรารีบเข้าเกมกันดีกว่า ก่อนที่พี่นัทจะเลอะเทอะไปมากกว่านี้ เริ่มครับ Shadow สไตล์กราฟิกแบบ ภาพแตก คลาสสิกนะ สีแบบ vivid มากๆ คือสีสดมากๆ อาจจะดูแบบ ทำไมภาพเป็นแบบนี้ แต่นี่เป็นสไตล์ art ของเขาเลยนะ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งว่ะ Mimic เงาหลอน แฝงร่าง มันซูมเข้าไปที่รูปหน้า title นะครับ น่าจะเป็นรูปของ เหมือนแม่ลูกอะ่ะ ผู้ชายน่าจะเป็นเด็กที่เป็นลูกชาย ส่วนผู้หญิงน่าจะเป็นคนเป็นแม่ครับ เนี่ย กดได้ด้วยนะ ดูดิ มีบางอย่างเลวร้ายเกิดขึ้นกับลูกชายของฉัน ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเขาหายตัวไป แล้วอยู่ดีๆ เขาก็กลับมา แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปอ่ะ เขาไม่เหมือนเดิมแบบที่เขาเคยเป็น ไม่มีหมอคนไหนสามารถอธิบายฉันได้เลยว่าลูกชายฉันไปพบเจออะไรมาบ้าง แต่ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเขาแน่ๆ เขาเอาแต่พูดถึงชื่อใครบางคนที่เรียกว่า โฮราซิโอ แล้วเขาก็มักจะฝันร้ายตลอดเวลา ในฐานะที่ฉันเป็นแม่ของเขา ฉันจะต้องดูแลเขาจนถึงที่สุด นี่ไง นี่แหละครับ คือ แปลว่านี่เป็นเรื่องราวของแม่ลูก ลูกชายหายตัวไปหลายสัปดาห์ก่อน แล้วอยู่ดีก็โผล่กลับมา อาจจะหายตัวไปในป่าหรือหายตัวไปที่ไหนก็ตามครับ แต่ลักษณะของ mimic หรือ doppelganger ก็คือตัวตนที่แฝงตัวมาแล้วก็ใช้ชีวิตแทนตัวจริงของเราอะตัวจริงอาจจะตายไปแล้ว แล้วถูกแฝงตัวแบบถูกปลอมตัวมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าลูกชายเราเป็นยังไงครับ ผมก็ยังบอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนว่า อาการมันเป็นยังไงกันแน่ เห็นบอกว่าทรมานจากฝันร้าย แล้วก็เอาแต่พูดถึงชื่อใครสักคนที่ชื่อโฮราซิโอด้วย ตรงนี้มีของ คามิโอเนต้า คืออะไรอ่ะ หรือว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมอังกฤษ แต่ว่าเป็นเกมแบบ แนว สเปน อิตาลี เพราะว่าชื่อที่อยู่ในเกมนี้ก็แต่ละอันก็โฮราซิโอ คามิโอเนต้า อะไรเงี้ย ลาติน ลาตินเนี่ย ก็มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนของเรานะ เราต้องไปหาลูกเราแหละ ลูกป่วย ห้องน้ำครับ สำรวจบ้านหน่อยนะ ตอนนั้นเป็นโถงทางเดินยาว ผมขอดูห้องซ้ายที่เป็นห้องตันก่อน มีหนังสือพิมพ์เขียนรายงานข่าวว่า ตอนนี้มีคดีการหายตัวไปลึกลับของเด็กๆ กำลังทำให้เมืองเล็กๆ ตื่นตระหนกนะครับ พ่อแม่หลายคนได้แสดงความหวั่นวิตกออกมาจากการหายตัวไปของลูกๆของพวกเขา พยานหลายคนรายงานเข้ามาว่าเห็นหน้ากากสีแดง เป็นเงาของคนที่ใส่หน้ากากสีแดง บางคนก็อธิบายว่าเป็นรูปร่างที่ดู sinister ครับ ชั่วร้าย unsettling ก็คือแบบไม่สามารถ ดูแล้วมันจิตใจไม่สงบอ่ะ เห็นแล้วมันรู้สึกหวาดกลัว ประมาณนั้น ทำให้คนที่เห็นเนี่ยรู้สึกวิตกกังวล ก็แปลว่ามีผู้ต้องสงสัยอ่ะ แบบหน้ากากสีแดง เป็นรูปร่างน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ย จากการสืบสวนนะครับ ก็ยังคงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆนั้นก็ยังพยายามอดทน ยังพยายามที่จะมีความหวัง เพียงแต่ว่าความหวาดกลัวมันเติบโตขึ้นในใจของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะนั้นเองก็มีข่าวลือแพร่สะพัด เกี่ยวกับ ตัวตนที่ใส่หน้ากากสีแดงแพร่กระจายออกไป ทั่วชุมชนเลย ก็เป็นข่าวที่สื่อถึงความน่าหวาดกลัวในชุมชนนี้ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ว่ามีการลักพาตัวเกิดขึ้นแหละ และการลักพาตัวที่ว่าเนี่ยก็เกิดขึ้นจากใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ร้ายอ่ะที่ใส่หน้ากากสีแดงด้วย ในครัวนะครับ พัง ใช้ไม่ได้ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำก็พังบ้านไม่พร้อมเลยนะ ปฏิทินครับ วันนี้คือวันที่ 10 เมษายน ตู้เย็น มีแค่มะนาวเหลืออยู่ในตู้เย็นเท่านั้นแหละ จะบีบไหมล่ะ ไม่บีบ ไม่ได้หิว หาข้อมูลเกมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เรา มาถึงหน้าบ้านแล้วครับ นี่น่าจะเป็นประตูหน้าบ้านเลย ซึ่ง ฉันจะไม่ยอมเปิดประตูในช่วงเวลาแบบนี้แน่ เพราะมันดึกแล้ว โทรศัพท์ มันใช้งานไม่ได้อะ น้ำก็ไม่ไหล โทรศัพท์ก็ไม่มี มึงจ่ายค่าน้ำค่าไฟบ้างหรือเปล่าครับ อันนี้คือราวิโอ เป็นของเล่นชิ้นโปรดของลูกชายฉันเลย มีตุ๊กตาหลายตัวนะบ้านนี้นะ รูปของ รถ ขนศพสีเขียว รถแบบรถลิมูซีนขนศพอะ เอาล่ะ ตามหาลูกชายก่อนครับ ก็ได้รู้ข้อมูลที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆเมืองนี้นะ มีการลักพาตัวนะครับ ที่สำคัญลูกชายเราก็หายตัวไปเหมือนกัน แล้วก็ นี่ฮะนอนป่วยอยู่นั่น ห้องลูกชาย มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็วาดรูปอะไรไว้เนี่ย นี่เป็นผลงานวาดรูปของลูกชายฉัน วาดหน้ากากสีแดงครับเนี่ย วาดเป็นเงาดำๆที่สวมหน้ากากสีแดง วาดคนหวาดกลัว รูปแรกคือคนหวาดกลัว รูปที่สองคือ เป็นเงาดำๆหน้ากากสีแดงแล้วมีอะไรออกมาจากหัวก็ไม่รู้ คืออะไรอะครับ ลูกชายกูวาดอะไรเนี่ย นั่นอะไรฮะ ลูกบอล ทอมมี่บอล ผมยังไม่คุยกับลูกนะ ผมแบบ สำรวจให้ทั่วก่อนเลย แล้วดูว่าลูกเรา เชี่ยหน้าตาลูกแม่งหลอนไง ยิ้มอะไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย ผมฝันอีกแล้วฮะแม่ ผมฝันว่า ผม หล่นลงไปในหลุม ผมตกลงไปที่พื้น มีบางอย่างลากผมลงไปจากใต้เตียง ฝันว่า นอนตกเตียงอ่ะ มีบางอย่างดึงเขาลงไปใต้เตียง แม่ฮะ ผมไม่อยากให้โฮราชิโอพาผมไปอ่ะ โฮราชิโอคืออะไรไม่รู้แต่มันจะพาตัวลูกชายเราไป นี่คือสิ่งที่ลูกชายเราบอกคือ ไม่อยากให้โฮราชิโอ เอาตัวผมไป ผมหิวน้ำมากเลยฮะแม่ แม่เอาน้ำให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ โฮราซิโอหมายถึงไอ้หน้ากากแดงนี่ปะเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ นี่คือสิ่งที่ เรากังวลครับ ลูกชายเราฝันร้ายแล้วก็พูดถึงคนชื่อโฮราชิโอ ซึ่ง รูปภาพแต่ละรูปก็มีความหมายแปลกๆด้วย น้ำเหรอครับ ไปที่ครัวไหม วิ่งวิ่งวิ่ง แต่พอเราวิ่งมาที่ครัวครับ ภาพตัดไปที่หน้าต่างห้องลูกชายเรา ก๊อกใช้ไม่ได้แล้วเจ้าน้ำที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ เสียงอะไรวะ มีเสียงหมานอกบ้านด้วย แต่ว่าเมืองนอกน้ำประปาดื่มได้ครับ กรอกน้ำให้ลูกแล้วรีบวิ่งไปด้วยความเป็นห่วง เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นเงาคนใช่ไหม ใช่ไหม เงา3คนเหมือนในรูป ไอ้เหี้ย ถึงมันจะเป็นภาพพิกเซลแตกๆ แต่ผมมองออกว่าเป็นเงาคนนะครับ ไม่ผิดแน่ โอ้โห แจ้งตำรวจไหม แม่ฮะ ผมคิดว่าโฮราซิโออยู่ในตู้เสื้อผ้าของผมครับ แม่ช่วยเปิดดูให้หน่อยได้ไหมผมกลัว นะครับ เฮ้ย เชี่ยเนี่ย ปิดทีวีไม่ได้หรอ ตู้เสื้อผ้านี่นะลูก แม่เปิดให้ลูก ไม่มีอะไรนะลูก ผมไม่อยากอยู่คนเดียวฮะแม่ เขาจะมาพาตัวผมไปถ้าหากว่าผมอยู่คนเดียวอะ แม่ครับ แม่ช่วยไปเอาตุ๊กตาลาวิโอให้ผมหน่อยได้ไหมผมกลัว ผมคิดถึงเขาอะ มึงบอกว่ามันจะมาเอาตัวมึงไปถ้ามึงอยู่คนเดียว แต่มึงจะให้กูไปเอาตุ๊กตาให้ก็เข้าใจได้แต่คือให้กูอยู่กับมึงก็ได้นะเดี๋ยวแม่อยู่กับลูกเองก็ได้นะ วิ่ง วิ่งเพื่อลูก โหอยู่หน้าบ้านเลยนะลาวิโอ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยคุณ วอดไม่เอา มึงมาเคาะถึงบ้านเลยเหรอเนี่ย โหมันล้อมบ้านไว้หมดแล้วปะเนี่ย นี่มันตุ๊กตาตัวนี้นี่ ลูกแม่ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่าง Behind my eyes อยู่ข้างหลังลูกตาผม มีบางอย่างอยู่ข้างหลังนั่นแม่ เขากำลังจ้องมองผมอยู่ เขาแอบอยู่ในมุมมืดอะแม่ แล้วขาเขาไม่แตะพื้นอะเขาลอยอยู่ ลาวิโอ ลาวิโอคงเหงามากถ้าหากว่าไม่มีคามิโอเนต้าอยู่ด้วย แม่ไปพาตุ๊กตาตัวสีส้มมาให้หน่อยได้ไหม คามิโอเนต้าอยู่ในห้องนอนเรานะครับ ตั้งแต่แรก เขารู้สึกว่าลูกชายเรารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ในมุมเนี้ยมืดๆเนี้ย เอ้เฮ้ ขยันขอเก่งซะด้วย โอ้โห เดินไปแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ย ลูก ไม่ใช่แค่มึงกลัวนะ กูก็กลัวแล้วตอนเนี้ย ลูกแม่ แม่ครับโฮราซิโออยู่ที่นี่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันกำลังมา มันอยู่ตรงนี้เลยอะ อย่าให้เขาเข้าบ้านได้นะครับแม่ หน้าต่างแม่ หน้าต่างเปิดอยู่ What? หน้าต่างมัน โอ้โหย อันนั้นไม่นับนะ โอ้โหย ลูกแม่ วอดไฟดับ เฮียเนี่ย ลูกแม่ ลูก เป็นอะไรหรือเปล่าลูก เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครทำอะไรลูก แม่ แม่ฮะ ผมไม่ต้องการแม่อีกต่อไปแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องใช้ตา เพื่อมองเห็นอะไรอีก ผมต้องกลายมาเป็นความมืด โฮราชิโออยู่ที่นี่ เขาจะพาผมไปด้วยอะ ฮะ What? เนี่ย ไม่ได้พามึงไปแล้วพากูไปด้วยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งมาทั้งลัทธิเลยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ควักลูกตาตัวเองครับเมื่อกี้เนี้ยไม่อยากมองเห็น แต่ถึงจะไม่มองเห็นก็โดนพาไปอยู่ดีป่ะ เหลือเพียงภาพของแม่และลูกชาย แล้วครอบครัวนี้ก็หายตัวไป จากเมืองเล็กๆนี้ตลอดกาลครับ และนี่คือเรื่องราวของ Mimic จบเรียบร้อยแล้วครับ เรียกได้ว่า สั้นๆ ตึงๆ แล้วก็น่ากลัวนะ คือแปลว่าเมืองนี้แม่งโดนแล้วแหละ โดนทั้งเมืองอ่ะ มันอาจจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มนุษย์ต่างดาวหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่คือมันครอบงำร่างมนุษย์ แล้วก็มาแทนที่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เท่าที่ดูคือเหมือนหายตัวไป โดนพาตัวหายไปซะมากกว่า แล้ว mimic ที่ว่าก็เหมือนแบบ หรือไอ้พวกโฮราซิโอมันจะเอาตัวไปแล้วก็เอาตัวใหม่มาแทนเงี้ย มันก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือแตกทั้งคู่นะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับ ก็จบลงมาเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความ หลอนความขนลุกกลับไปไม่มากก็น้อยนะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเสพเรื่องที่มันแบบทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดวันละเล็กละน้อย ร่างกายมันจะกระปรี้กระเปร่า มันจะตื่น ใครคิดถึงความสยองขวัญที่ทำให้คุณเลือดสูบฉีดแล้วก็แวะมาที่ช่องนัทปิ่นโตสิครับ รับรองได้ว่าฉีดหนักมาก ทุกวันฉีดวันละนิดวันละหน่อย ให้เส้นเลือดมันแบบหล่อเลี้ยงหัวใจ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ จะตื่น